ตอนนี้เรากำลังมาปฏิบัติภารกิจนะคะ ปลูกป่าโกงกางทั้งหมด หนึ่งพัน ต้น ไม่รู้ว่าจะปลูกกันไหวไหม เพราะว่าทีมงานเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ อืม อันนี้เป็นฝรั่ง คนนี้หล่อๆคนนี้ หล่อไหมหล่อไหมหล่อ <laughs> เป็นคน เป็นคน เป็นคนจัดนะคะแฟนเขาอยู่ข้างๆแล้วทุกคนแฟนเขาอยู่ข้างๆ เป็นคนจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็น่าแปลกใจที่ฝรั่งเป็นคนจัดปลูกโกงกางในประเทศไทย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
The sign says uh, uh, they were planting in, cele- in celebration of the King Rama the Tenth on this day. And this one is three years ago.
มีคนลุยไปแล้ว พี่วิบระวังเรือมันกำลังห่าง อ่ะเห็นไหม แล้วดูจุด ไปแล้ว นั่นดิ แล้วคำถามคือปลูกยังไง
ไม่ ไม่รู้
ถือมาอย่างเยอะคำถามคือปลูกยังไง คุณลุงคะ
ให้ต้นตรง
คุณลุงคะคุณลุงมาสอนให้ใส่กล้องหน่อยสอนปลูกหน่อยค่ะ ดูค่ะวิธีการปลูก
ดูค่ะ
อ๋อ ยิ้มเลย ไม่ต้องขุดใดๆนะคะ
ไม่ต้องมันเดี๋ยวเล็บเสีย
แต่ว่านิ้วเท้าเนี่ย
ไม่เป็นไร อ๋อ ให้ต้นตรงให้ต้นตรงสวยงาม
Okay.
ไหนคะขอขอขออีกอีกต้นนะคะ
Okay.
อ๋อ ไม่ต้องขูด
เนี่ยให้ต้นตรงไว้อย่างเดียว ได้หายขวาต้นตรง
อ๋อ
ไม่ประมาณตอกอะตอก เนี่ยแต่ว่าต้นไม้ก็รู้นะอย่าปักเอาต้นไม้
อ่าขออีกต้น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 
ไม่ได้
เล่าเล่าสิ
ใครว่าใช้เท้าแล้วง่ายขึ้น ดูเหงื่อค่ะ
เวทเวท
ครึ่งถุงอะยังไม่หมดเลยอะ
เวทเวท
ยิ่งกว่าเวทอีกนะ แนะนำนะคะให้มาสนุก จริงๆจริงๆถึงน่าจะเหนื่อยแต่สนุกนะ
อ่า
ชวนเพื่อนมาทำกิจกรรมดีๆนะคะชีวิตจะได้มีอะไรดีๆเข้ามาบ้าง
ไอ้ยะ
แอบเห็นคนที่ปลูกจริงจังเหมือนกันคือคุณบิ๊มนะคะขึ้นไปถึงลูกตาเลย
You know, big machine, you know, real loud, disturbance.